พี่รบกวนอธิบายให้หน่อยครับเพราะจะถ่ายวิดีโอครับ ตรงนี้ก็ได้เด็กใหม่ครับ
ไม่
ตรงนี้เด็กใหม่ครับ
อันนี้ ได้ถุงยังคะ
ยังครับ นั่งนั่งนั่งทำถุงหอม ทำถุงหอม สามารถเลือกกลิ่นได้เราทำเราบรรจุเอง
นี่ใคร
บรรจุเสร็จแล้วเราก็ไปดมเอาว่าเราจะเอากลิ่นไหนเขาก็จะใส่ให้เราก็ได้แบบนี้ นั่งเลยตรงโน้นว่าง
เว้ยมันหอมมาเลย แม่ก็เอาไปเฮ็ดหยัง
มาแล้วพี่เขาอธิบายให้ฟัง
ไปใส่รองเท้า
ใครมาใหม่ไปนั่งใหม่เลยครับไปมาใหม่ไปนั่งตรงไหนก็ได้ ใครยังไม่ได้ถุงมาขอถุงกับพี่เขาเลย
อันนี้ก็เป็นการทำถุงหอมจากดอกไม้แห้งนะคะ อันนี้ดอกไม้แห้งที่เราใช้วันนี้ก็คือดอกไม้ เดี๋ยวเอามาเติมให้มันเป็นดอกไม้ที่เราเจอในภาคอีสานนี่แหละ ก็อย่างวันนี้ถ้าใครเคยเห็นมันเป็นวัชพืชที่อยู่ข้างทาง เราก็เก็บมาให้มันมีมูลค่ามากขึ้น อันนี้ของแห้งต่างจากของสดยังไง ตอบได้ไหมของแห้งกับของสดมันต่างกันที่ แห้งมันมีน้ำไหม ไม่มีถูกไหมก็คือน้ำมันระเหยออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นในของแห้งพวกนี้จะมีพอน้ำมันระเหยออกไปแล้วอะไรเข้ามาแทนที่ค่ะ
<laughs>
อากาศใช่พออากาศเข้ามาแทนที่มันก็เลยแห้งถูกไหมคะทีนี้ พอมันมีช่องว่างอากาศปุ๊บเวลาเราใส่ของเหลวเข้าไปมันก็เลยจะดูดซับของเหลวได้ดียกตัวอย่างเช่นทิชชู่ ถ้าหนูไปแช่น้ำเลยมันดูดน้ำเร็วไหม พอทิชชู่มันแห้งมากแล้วมันมีรูพรุนเยอะมากของพวกนี้ก็เหมือนกันแทนที่เราจะใช้น้ำ เราก็ใช้เป็นน้ำหอมแทนเพื่อให้มันดูดน้ำหอมเก็บไว้ในตัวเราค่อยๆปล่อยกลิ่นออกไปนะคะอันนี้ก็เริ่มจากการที่เอาดอกไม้ผสมกันก็ได้นะคะใส่ลงไปในถุงจากนั้นก็จะทดสอบกลิ่นของน้ำหอมตรงนี้ค่ะมีทั้งหมด10เบอร์ชอบเบอร์ไหนก็มาบอกพี่เขาแล้วเขาก็จะเติมน้ำหอมให้ พอเติมน้ำหอมน้ำหอมมันเป็นน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องบ่มไว้ก่อนประมาณ2วันก่อนที่จะเอาไปใช้งานได้ โอเคเริ่มได้เลย
ต้องไปเก็บดอกไม้มาอบหรือไม่ก็ตากแห้ง ดอกอันนั้นน่ะกำลังร่วง เฟื่องฟ้าหน้า นี่ไงนี่ไง
มันมีที่มา
สีม่วงสีม่วง เฮ็ดหยังอยู่ โอ้ยกลับไปดิ
อืม
แล้วเดี๋ยวไปใส่น้ำหอม มันใช่รถแล้ว คิดยังเออคิดยังไงเฮ็ด อ๋อเจ้าแหงไปแล้ว
ไม่ต้องคิดมากใส่ถุงเป็นไหมครับ
ไม่ มันไม่มีกลิ่น
มันมีกลิ่นตามธรรมชาติเฉยๆมันมีกลิ่นตามธรรมชาติมันเป็นตะไคร้อันนั้น
ไม้เฉย
ได้กลิ่นเบอร์อะไร
ตะไคร้บ้านมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่แรงเท่าตะไคร้
สี่
มีสองตะไคร้เนาะตะไคร้
อ๋อได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ก็ตะไคร้